สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงตายแล้วฟื้น คน5ราศีนี้ใช้จ่ายคล่องมือ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน5ราศีที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ว่าต่อไปนี้ไม่รู้จักคำว่าจนอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไรนะคะ นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆค่ะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน5ราศีที่ไม่รู้จักคำว่าเจ็บคำว่าจนอีกต่อไป ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ถัดมาราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้ง 5 ราศีนี้ด้วยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าพวกท่านจะลืมเรื่องราวความยากจน เรื่องราวของการเงินที่เคยติดขัดมาตลอด กำลังจะหมดไปจากความทรงจำของพวกท่านแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านทั้ง 5 ราศีจะกลับมาฟื้นคืนชีพ กลับมาสดใสมากขึ้นกว่าเดิม และหลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไปแล้วนะคะ การเงินมีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อน เคราะห์ภัยที่เคยเจอออกไปแล้ว หลังจากที่ราหูย้ายออกไปเมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ชีวิตจะราบรื่นสุดๆ ทั้งหลังจากนี้และต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงชะตาคน 5 ราศีที่มีเกณฑ์ว่า ลืมเรื่องราวความจนจนหมดสิ้น ต่อไปนี้ชีวิตจะไม่ลำบากอีกต่อไป ดวงชะตาราบรื่นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ